ร้อยเรียงเรื่องราวประวัติศาสตร์ใต้ร่มพระบารมี วันนี้ในอดีต วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดิน ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าหลวงเกษตร พร้อมด้วยเจ้าพนักงานกรมแผนที่ เริ่มออกเดินสำรวจที่ดินของประเทศเป็นครั้งแรก และดำเนินการรังวัดหมายเลขเขตที่ดิน ตามประกาศกระแสพระบรมราชโองการ บริเวณบ้านพลับ ตำบลเกาะเกิด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นปฐมฤกษ์เนื่องจากยังไม่มีบทกฎหมายเป็นหลักในการออกโฉนดที่ดิน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ออกประกาศพระบรมราชโองการ ลงวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ โดยวางระเบียบการเรื่องโฉนดที่ดินไว้โดยแน่ชัด ประกาศพระบรมราชโองการฉบับนี้ ถือได้ว่าเป็นกฎหมายฉบับแรกที่ว่าด้วยการจัดทำทะเบียนที่ดิน และสิทธิของผู้เป็นเจ้าของที่ดิน โดยมีแผนที่ระวางแสดงรายละเอียดชี้ได้ว่าที่ดินที่จะออกโฉนดแต่ละแปลงตั้งอยู่บริเวณใด เนื้อที่เท่าใด ใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ เมื่อดำเนินการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินในท้องที่มณฑลกรุงเก่าเสร็จสิ้นแล้ว จึงได้ตั้งหอทะเบียนมณฑลกรุงเก่าขึ้นเป็นแห่งแรกในประเทศไทย ที่สภาคารราชประยูรในพระราชวังบางปะอิน และต่อมาได้ตั้งกรมทะเบียนที่ดินขึ้น และพัฒนามาเป็นกรมที่ดินในปัจจุบัน ติดตามวันนี้ในอดีตรวมทั้งสาระความรู้ที่หลากหลายได้ใน YouTube Channel สายสวรรค์ขยันยิ่ง